แถวเนี้ยมันเป็นแถวคนโสด location ถ่ายหนังชื่อดังชื่อใน Google Map อะเขาปักหมุดไปเลยว่าเป็น tourist attraction ผีเต็มเลยหลังนั้นก็มีผีเต็มเลยแต่มันเป็นผีแบบว่ามินิมอลเว้ย Stonewall Inn ที่อยู่ข้างหลังเราอะตรงเนี้ยคือจุดเกิดเหตุที่มีการปะทะกันระหว่าง
Shake, shake, rock and roll, shake, shake, rock and roll, shake, shake.
รู้ไหมว่าย่านไหนที่ไอชอบไปเดินเล่นมากที่สุดในนิวยอร์กซิตี้ มันเป็นย่านที่แบบเข้าไปเดินทีไรก็จะรู้สึกเหมือนตัวเองเดินอยู่ในหนังสือภาพอะแต่มันเป็นหนังสือภาพที่มากับเสียง มากับแดดอุ่นๆ แล้วมากับลมเย็นๆ โดยเฉพาะตอนเนี้ยที่เป็นฤดูใบไม้ร่วง เราก็จะได้กลิ่นใบไม้แห้งๆ ผู้คนแถวเนี้ยก็น่ารัก แต่งตัวดีแล้วก็ชอบเดินจูงน้องหมาเล่นกัน เราอะชอบย่านเนี้ย เดินเข้าเดินออกแล้วรู้สึกสบายใจดี และที่เนี่ยก็คือ West Village หมู่บ้านที่อยู่ทางด้านตะวันตกบนเกาะ manhattan
สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับอายและจูน แล้วเราก็ขอต้อนรับเข้าสู่นิวยอร์กซิตี้ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ย่าน West Village นะจ๊ะ
สวยมากนะคะ
ไปไปเริ่มต้นคลิปไป West Village อ่ะ มันเป็นย่านแบบไหนอ่ะแกอยู่อเมริกามากี่ปีละ
ปีเดียว ปีหนึ่งที่มาอยู่นิวยอร์ก
เอ่อ ถ้าพูดถึงย่าน West Village จะคิดถึงย่านแบบไหน
เป็นย่านผู้ดีนะคะ
เป็นย่านผู้ดีวัยรุ่น ผู้ดีแบบว่ายี่สิบสามสิบไม่ใช่แบบว่าห้าสิบหกสิบห้าสิบหกสิบจะอยู่
ใช่
Upper East ป่ะ influ ทั้งหลายที่ฉันตามอ่ะเออที่ฉันตามในนิวยอร์กอ่ะ
influ ก็จะอยู่แถวนี้
คือบ้านอยู่แถวนี้หมดเลย
ก็จะเดินสวนกันได้นะคะ
แต่ค่าบ้านเดือนหนึ่งของที่นี่ก็เท่ากับจ่ายค่าบ้านฉันได้สองเดือนนะแก
ก็คือ double ไปเลย
เออหนึ่งห้องนอนตอนนี้อยู่ที่ประมาณสี่พันแปด
จริงบอก
จริง จริงหลังจากโควิดแล้วมันขึ้นแบบควบ แล้วเดี๋ยววันนี้เราก็จะจะไปเดินเล่นปะเริ่ม ตอนนี้น้องจูนก็กำลังทำคอนเทนต์ถ่ายรูปให้เพจนิวยอร์กขาเลาะของเราอยู่นะคะ ดูสภาพน้องจูนนะคะ เอาแบบไหน เอาแบบไหน ถอยหลังไปหน่อยเหรอ จะซื้อดอกไม้ปะเอ้ยเข้าเข้ามา มีคนมาซื้อดอกไม้ จะได้เดินถือดอกไม้ แล้วช่วงนี้ที่เราอยู่นะคะ ก็เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงพอดี แล้วก็ตรงกับเทศกาลวันฮาโลวีนสิ้นเดือนนี้ เราก็เลยจะเห็นฟักทองเต็มเมืองไปหมดเลย แล้วก็เห็นต้นไม้ร่วงเดี๋ยวฉันจะพาแกไปเดิน ไปเดินฟาง มันจะมีฟางเว้ย
ไหน
ที่สามารถนั่งได้ดี นั่งลงไป ก็ตอนที่มาเนี่ยไม่ได้ตั้งไม่ได้คิดเลยว่าเขาจะเอาฮาโลวีนออกมาแต่งบ้านเยอะขนาดนี้ เพราะว่าแถวเนี้ยมันเป็นแถวคนโสด หรือไม่ก็คนที่มีแฟนแบบยังไม่มีลูกอ่ะ
ใครบอก
ไม่ก็มันเป็นก็มันเป็นแถวย่านคนโสดวัยรุ่นไงหรือก็อาจจะมีแฟนแต่ว่า แต่ว่าไม่ใช่แถวที่แบบว่าแถวที่แกมีลูกแกตั้งครอบครัวแล้วแกจะมาเลี้ยงลูกแถวนี้ใช่ไหมฉันก็เลยไม่คิดว่าเขาจะจัดฮาโลวีนเยอะขนาดนี้
อ่า ถ้าใครอยากหาแฟนนะคะ
<laughs> ก็มาก็มาย่านนี้
ให้หาห้องเช่าแถว
แถวนี้ เพราะว่าคนที่เขาแต่งงานแล้วมีลูกแล้วเขาจะเลี้ยงลูกแล้วอ่ะเขาไม่ออกไปนอกเมืองเลยเขาก็ไป uptown กันบ้าเพราะ uptown มีโรงเรียนเยอะกว่า แถวนี้มันไม่ค่อยมีโรงเรียนนอกจากมหาลัยเลยก็คือ เอ็น วาย ยู อ๋อที่คนโสดเยอะเพราะว่าเด็ก เอ็น วาย ยู ก็อยู่แถวนี้ด้วยแกถ้าเขาไม่อยู่หอกันอ่ะ ผีเต็มเลยหลังนั้นก็มีผีเต็มเลยแต่มันเป็นผีแบบว่ามินิมอลเว้ยเขาเล่นไม่ใหญ่มากเท่าไหร่มันมีย่านอื่นที่ใหญ่กว่านี้ อันนี้ก็จะแบบว่าผี West Village แกเข้าใจป่ะ West Village ผี
จะมีความ unique
มันจะมีความจริตจัก้านของของ influ อะ ย่านไอ้ West Village นะคะ นอกจากที่เขาจะมีแบบว่าที่ชิคๆน่ารักน่ารักคาเฟ่เยอะแล้วอ่ะเขายังเป็นย่านที่แบบว่าเต็มไปด้วยความหลังประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะที่สำคัญที่อย่างหนึ่งก็คือ Stonewall Inn หรือว่าที่เป็นจุดเริ่มต้นของการขับเคลื่อน แอล จี บี ที แล้วก็ แอล จี บี ที Parade ในนิวยอร์กนั่นเองเขาก็จะมาเริ่ม Parade กันที่นี่เนาะเพราะว่า Stonewall Inn ที่อยู่ข้างหลังเราอ่ะตรงเนี้ยคือจุดเกิดเหตุที่มีการปะทะกันระหว่างตำรวจกับ แอล จี บี ที ทำให้เกิด movement เกิดการขับเคลื่อนเนาะซึ่งเหมือนตอนนั้นอะบาร์ตรงเนี้ยมันยังผิดกฎหมายอยู่ใช่ไหมเพราะว่าการเสิร์ฟเหล้าให้ แอล จี บี ที หรือการจัดไนท์คลับการจัดอะไรที่เป็นการรวมตัวกันของ แอล จี บี ที ทั้งหมดอะผิดกฎหมายหมดเลย แล้วบาร์ที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ยก็คุมด้วยพวกมาเฟียก็จะเป็นแบบว่าเป็นบาร์ผิดกฎหมายใช่ไหมตำรวจก็รู้อยู่กับใจ แต่ก็มาเก็บค่าส่วยค่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือมันก็เป็นเดือนมิถุนายน ที่ตำรวจก็มาเก็บค่าส่วยปกติ แล้วก็เก็บแบบว่าไม่ให้เกียรติก็มีการทำร้ายร่างกายมีการทำอะไรอย่างเงี้ย พวก แอล จี บี ที ที่อยู่ข้างในด้วยก็เลยแต่วันนั้นอะเป็นวันที่ แอล จี บี ที ทนไม่ได้แล้วก็เลยทำร้ายกันกับเออแล้วก็เลยเกิดเป็นการปะทะปะทะอยู่ประมาณไม่ใช่แค่จบแค่นั้นนะมันเขาปะทะกันประมาณวันสองวันเลยอะไรประมาณนี้กี่วันก็ไม่รู้เออต้องไปหาอ่านเอาแล้วก็นั่นแหละค่ะ
ไปหาอ่านเองค่ะ
ไปหาอ่านเองในวิกิพีเดียแต่ตอนนั้นอะเขาก็เกิดการแบ่งแยกเลยแล้วก็เหมือนแบบฉันก็อยู่ฝ่าย แอล จี บี ที คนส่วนใหญ่อยู่ฝ่าย แอล จี บี ที แล้วสุดท้าย แอล จี บี ที right เนี่ยก็ถูกยกขึ้นมาเป็นประเด็นว่าเฮ้ยเขาก็เป็นคนเหมือนเราเขาก็มีสิทธิเสรีภาพเหมือนเรานะแล้วหลังจากนั้นก็เลยเกิดการขับเคลื่อนแล้วก็เป็นพาเหรดที่จะจัดขึ้นทุกเดือนมิถุนายนของทุกปีนั่นเองจ้ะเนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่แบบ historic place เลยนะแกจริงตรงนี้คือเหตุการณ์จริงเนี่ย
อ่าดูนะคะ
สวยเนาะเหมือนเดินอยู่ในนิทานเลย เราก็จะมาตาม location ถ่ายหนังชื่อดัง Sex and the City แกรู้ไหมว่าย่านเนี้ยมีที่ถ่ายหนังเยอะมาก มีเรื่องที่สำที่เรื่องที่ดังๆคือ Sex and the City เป็นบ้านของแครีซึ่งฉันไม่ได้ดู ฉันไม่รู้จักแต่ว่า <laughs> คือใน Google Map อะเขาปักหมุดไปเลยว่าเป็น tourist attraction เหมือนประหนึ่งแบบว่าเป็น
โอเค
Times Square เป็นสะพานบรุกลินอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ
เออ คือไม่ต้องบอกว่าหลังไหนก็รู้ว่าหลังไหน
เพราะว่าสังเกตได้จากคน
I woke up feeling on top of the world, like nothing's ever gonna bring me down. This feeling got me flying high as a bird. I may never touch the ground. It may not be my birthday, but I just wanna celebrate.
I just wanna celebrate. 'Cause it's a good day, good life. I just wanna celebrate all night.
และนี่นะคะก็คือคลิป หนึ่งครึ่งวันในย่าน West Village นะ ก็ไม่รู้ว่าได้สาระหรือได้อะไรหรือเปล่าได้อะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ แต่ก็อยากจะพาทุกคนมาเดินดูเผื่อใครแวะมาเที่ยวนิวยอร์กซิตี้แล้วก็อยากมาเดินเล่นแถวนี้นะ หรือว่าถ้าไม่อยากมาคนเดียวอ่ะก็ใช้บริการ หาไกด์พาท่องเที่ยวได้จากนิวยอร์กขาเลาะกับเพจนิวยอร์กขาเลาะตอนนี้กำลัง ตอนนี้กำลังชักจูงน้องจูนมาเป็นไกด์อีกหนึ่งคนนะคะ สามารถ request ได้นะคะว่าอุ๊ยอยากได้น้องจูนจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่ได้ค่ะ
ให้ได้น้องจูนไหม ก็ไว้เจอกันในเพจนิวยอร์กขาเลาะนะวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วไป
บ๊ายบา
ไปกินปูดองที่แถวที่ดีกว่า
ย
ผีเต็มเลยหลังนั้นก็มีผีเต็มเลย สวยเนาะเหมือนเดินอยู่ในนิทานเลย